นี่นะครับก็ จะไปที่อะไรนะพิษ บูรกูครับมันจะเป็นสถานเป็นอ่างเก็บน้ำที่
บูรากูน
มันเป็นสระน้ำสระมรกตแล้วมันก็จะทำให้เราได้ลองว่าน้ำที่ใสเนี่ยลงไปอาจจะเห็นหำกันเลย
ตอนนี้เนี่ยเราจะ
เท่าไหร่เมียสรุปแล้วอ่ะ
มาที่ร้านเช่ามอเตอร์ไซค์แล้ว
สิบห้าที่ลงมือ
นะครับเดี๋ยวจะให้วิทย์เป็นคนนำ
ยามเมื่ออายได้มา พบน้องแก้วตา นับว่าเป็นหนึ่ง
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ถ้ำผาผึ้งนะครับหลังจากขี่มอเตอร์ไซค์มาเกือบครึ่งชั่วโมงโดยทางที่เป็นหินชันเนี่ย ถ้ำผาผึ้งหน้าผาอันใหญ่
เราต้องมาดูกันว่าเรามีไฟฉายมาแล้วแต่ว่าน้องเขาก็ถือไฟฉายมาเหมือนกันแล้วเราจะได้เสียตังค์เพิ่มหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ก่อนขาเข้าคนละหนึ่งหมื่นกีบนะครับคนละหนึ่งหมื่นกีบนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะที่จะมา
เสียค่าเช่า นี่แหละครับเส้นทางเดินขึ้นเนี่ยอาจจะมีหิน อะไรนิด
ระวังย้อน
นะครับคมด้วยนะครับแนะนำเนี่ย
ระวัง
ใครที่จะมาเนี่ย
ไฟครับ
รองเท้าผ้าใบดีกว่าครับ
ที่ลงน้ำก็ได้ครับ ตอนนี้เราถึงทางเข้าถ้ำแล้วครับอยู่ทางลงครับ สุด คือถ้าใครกลัวที่แคบนี่ร้องครับ แต่ดูจากทรงแล้วว่าผู้ผมคงลงไม่ได้ครับเล็กมากเลย
มึงลงได้แล้วออฟ
เออมันเล็กมากเลยครับเนี่ย
มึงอยู่นี่แหละ
ผมก็งงเลยครับเล็กมากเลย
ทางขึ้นตรงนี้เอง
อ๋อเล็กแค่ทางขึ้นครับเล็กแค่ทางเล็กแค่ทางเข้าเล็กแค่ทางเข้าโอเคเราตามไปดูอีกทีนึงว่ามันจะเล็กขนาดหรือใหญ่ยังไงต่อไปดูที่
ที่สำคัญไม่รองเท้าแตะด้วย
รองเท้าแตะครับโอ้โหดูทางนี้ครับ ดูครับนู่นครับโอ้โหเล็กสุด คือผมจะลงไงครับท่านเองจะลงยังไงวะ
กูว่านะออฟมึงอ่ะ อยู่นี่แหละ
กับมึงนะ
โอ้
กว้างเหรอ แต่ตอนเนี้ยข้างในตอนลงเนี่ยแต่ปัญหา
ครับ
ไอ้หนึ่งมีไม้เหยียบอยู่โอ้ยลงง่ายๆมาทำเป็นแสดงเว้ย จริง ง่ายเลยหนึ่ง
มาเหรอ
ง่ายๆเลย เนี่ย มาทำเป็นแสดง
ทาง เดี๋ยวต้องย่อย่อเข้ามานะครับ ทางเล็กมาก ผมบอกว่าชีวิตนักผจญภัยอย่างเรา
กลับตรงนี้
เป็นไงล่ะ
ผมเหมาะสมกับการมาคุ้มครับคุ้มค่า
ทาง
รายการไง ไปขึ้นไม่ถึง อ่านวิดีโอยัง ตอนนี้ดูนี่ครับ สภาพ สุดๆต้องบอกว่าอยากมาก็ต้องมาครับบอกว่าอิจฉาจัง อิจฉาจังคนที่บอกว่าอยากจะมาอย่างเงี้ยครับ
มัวแต่พูดว่าอิจฉานะครับให้มาครับ
คือ คุณอยากคุณก็ออกมาเลยครับจากบ้านคุณ นั่งรถทางไกลมา เสียค่าน้ำมันเท่ากัน ค่าน้ำมันที่เดียวกัน
ขาพลิก
คุณเป็นไงบ้าง
มีข้างคาวอะ
ไม่เยี่ยมเบียดมัน
ต้องลงไปไหมอ่ะ
นี่ครับน้องนักนำทาง
บอกด้วยว่าเขาอุตส่าห์เอาไฟฉายมาให้
เป็นแม่เองน้ำมันต้องเดินไปฝั่งนู้นหรือเปล่ามีไหมมีเป็นบ่อน้ำอะไรเงี้ยมีไหม มีมีเท่านี้ มีสั้นนี่
ติดตอนขึ้นกลับเนี่ย
นี่ก็สุดในถ้ำนี้ครับเขาเรียกถ้ำอะไรนะถ้ำ
ผาผึ้ง
ผาผึ้งนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ สนุกแหละ นะครับ ในการผจญภัยเพราะว่าเราจะต้องไปอีกหลายที่ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆในการมาเที่ยวชม ในการมาเที่ยววังเวียงของเรา นะครับอ่ะ ลองหน
เออเหยียบขวามือก่อนวอตรงนั้นมีแค่
ตอนนี้เราอยู่ใน <laughs> ติดอยู่ในรูถ้ำนะครับติดตูดเมนะครับ ตูดเมใหญ่ ออกไปไม่ได้ โหซีนนี้ซีนนี้สวยว่ะ
ออกไม่ออกแล้วออกไปเลย ช่วย
ส่งของให้ออฟอ่ะ
มาก็ไม่รู้อ่ะ
ว่าฝากไฟฉายหน่อย
สบาย
แม่งจะขึ้นยังไงวะ
ขึ้นง่ายกว่าโอ้หนึ่งจุดนี้นะไม่เกี่ยวนะ
ขึ้นได้ขึ้นง่าย สบายอย่างเงี้ย
อุ้ยเธอขาเราสั้นนุ้ย
ส่งของไป
เกาะไม่ได้
ตอนนี้ครับติดติดตูดเม
ล่วงมาเจอขาตั้งอ่ะมี
ยื่นมือไป ยื่น ครับตอนนี้เนี่ย มุด ทางแคบมากประมาณ ความกว้างไม่ถึงเมตร นะครับ ก็ ปีนขึ้นนะครับอารมณ์เหมือนเราดูสารคดีในการ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิทย์เอานี่ไปโอเค
อ่า
เหยียบก้อนไหนวะ เอานี่เนาะ
พูดด้วยดิบันทึกอยู่วะเนี่ย
เอาไฟฉายไปด้วยบันทึกอยู่ ลื่นมั้งวะเอาเอานี่ไปด้วย โอเค
ได้ครับผ่านพ้นดี
นี่ครับน้องนักนำทาง อันนี้เนี่ย กำลังจะ ออก ไปอีกถ้ำหนึ่งนะครับ มีถ้ำหนึ่งใกล้ๆกัน อ่าเส้นทางก็เหมือนเดิม หินมีความคม ต้องระวังกันด้วย
ว่าทางนี้มันลงง่ายกว่านะ
ใช่กูลงทางมึงอ่ะ
เนี่ย ทางนี้มันง่ายกว่านะ ว้าวเฮียโยก เล่าไปไหนกันมาเนี่ย นี่เดียวกันสิ พับพึ่งพับพึ่ง
อ๋อนี่เป็นอีกจุดหนึ่งของถ้ำผาผึ้งนะครับ เราลงไปเนี่ยด้วยความมืดเหมือนเดิม ฮะ ไปเลยวิทย์ สังเกตว่าที่หินเนี่ยมันจะมีประกายนะครับระยิบระยับเนื่องจากแร่ธาตุซึ่ง เราไม่รู้ว่าเป็นชื่อแร่อะไรนะครับ มีประกาย ซึ่งเป็นทำเลที่ดีมากในการที่จะให้ ให้อาหลองเนี่ยมาถ่ายละครนะครับผม แม่งจะถ่ายได้ไหมเนี่ย ออกมาแม่งมืดหมดเลย
รอก่อนแป๊บนึง ขาไม่แตกพอดี
นี่ครับทาง เป็นไม้ไผ่นะครับข้าม โอ้ ต้องค่อยๆเดินนะเพราะไม้ไผ่มันค่อนข้างจะทะลุแล้วแหละ ต้องระวัง ลื่นมานี่ฮาเลยนะ โอ้โหเราไปอีกถ้ำหนึ่งนะครับเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> เลย ระวังไม้ตรงนี้นะ
น่ากลัวสุดแล้วตรงนี้แยกกันเลย
ไม้ตรงนี้มันห่าง
แยกกันเลยอะ ไม่ได้เลย
ตอนนี้เนี่ย เรามาอีกถ้ำหนึ่งนะครับ อีกถ้ำหนึ่งซึ่ง เส้นทางเนี่ย แคบเหมือนกัน
แคบมากเลย
แคบมาก ซึ่งดีนะที่ผมเป็นคนที่ร่างกายเนี่ยค่อนข้างจะสมส่วน ไม่มีพุงก็เลยรอดเข้ามาได้ง่ายๆนะครับ ก็ สงสารเพื่อนออฟเหมือนกันที่เข้ามายากนิดนึง
ไอ้สัตว์
นะครับ
เข้ามาถึงแล้ว สองหน้านี้
มาเลยไหม นั่งยองๆแล้วสไลด์ หันข้าง แล้วตัว
ถ้าชนแล้วบอกแล้วนะ
เออ จอห์นนี่เคฟ
เฮ้ยลงดีนะดีนะน่าดีไม่ฟาดว่ะ ดีไม่ฟาดแต่ขอบ แค่นี้
เล็กเหรอ
ไม่ใช่มันมีน้ำเท่านี้
ไหนอะ
ไปดูให้เห็นกับตา
เราไปอัดกันตรงไหนวะ
ตูด แบบนึงเราเดินทางนี้ได้ปะ
มาแล้วไปมองให้เห็น
ไม่มันมีแค่นี้พี่ที่เราเห็นนี่แหละ
บ่อบ่อ นี่ก็คือเป็นน้ำนะครับมีปลาป่ะปลา
เมื่อกี้เห็นตัวนึง
แต่นี่มันคือน้ำ
คือน้อง
ดึงกระเป๋าไว้ดิ
ลงไปได้เท่านี้ใช่ไหม
ใครดึงกระเป๋านี่ไงปลามีปลาด้วยตัวเลือเลย
ปลาอะไรปลาพวงวะ
ไม่รู้เนี่ย
หาเลขดีกว่า
ปิ้น
ตอนนี้นี่ครับ
เฉยปิ้นเฉย
ดาวเทียม
รองเท้าคู่ชีพของวิทย์
รองเท้าต่อให้คู่ละสี่ห้าพันก็ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ
ขาดแล้วใส่ไม่ได้
รองเท้าดาวเทียมดาวเทียมนะครับ มันสามารถจะปลิ้นแล้วก็แทงไส้เข้าไปเพื่อที่ใส่ใหม่ได้นะครับผม
สุดแล้วได้ย่ออื่นไปแล้วนะครับบอกตรงนะ
ใช่ รองเท้าฟองน้ำฟองน้ำชั้นดี
ใช้งานเป็นปีใช้งานเป็นปีเหมือนกัน นะครับ ยังเป็นมึงเห็นใช้กูใช่ไหมเนี่ย ความแคบครับ ความแคบแว่นหักครับ
ติด
ลงข้างล่างดิ นั่งลงลง เนี่ยครับ ความยากลำบาก ของ วัยรุ่น นั่งลงดิ
พี่หนึ่งไม่ถ่ายภาพตัวเองตอนนี้วะ
เอาหนึ่ง
ถ่ายอยู่อะ
ได้ปะ
ว้าวเป็นไงอ่ะ
นี่แหละครับ
ยัง เป็นมิตรภาพที่ดีครับ
วาง
ระหว่าง การท่องเที่ยวนะครับมีน้องครับมาช่วย ช่วยพาเราไปเที่ยวเป็นไกด์ครับ
เป็นไกด์ ถ้าไม่ได้นี่ก็
ถ้าไม่ได้เราก็ออกมาไม่ได้ครับ
<laughs>
แย่มากเลยครับ ต้องขอบใจ
ใจหลาย
น้องเขาหลายๆ ที่พามา ที่นี่นะครับ